พี่บ่าวนะท่านมาต่อ
ว้าว
มาแต่ต่อกุ้ง เดี๋ยวเช็คของก่อน โอ้ทำไมมันตายแล้ว
ตายแล้วนี่ดินี่ดิ
โอ้ กุ้งอะไรมันไม่เต้นเลยนี่
เออ
กุ้งตาย
<laughs> โอ
กุ้งตาย้
ย
กุ้งไม่ไม่ดิ้นเลยกุ้งตาย
ใช่หรือเปล่านี่
ใช่
โอ
กุ้ง้ตายกุ้งไม่ดิ้นเนี่ย
ยกุ้ง
อาบุญแน่
เนาะ
เจ้าอ้างพี่บ่าว
อยู่แล้ว
ฮะ
สะ
อยู่แล้ว
สะ
สะ
อ่าง
เบียเอาเอ
ฮะ
อ่างมั้งอ่างอย่างนี้อยู่น่ะ
ทีนี้ก็ช่วงอ่างเรือคำ
อ่างปฏิเพชรจะดี
อ่าง
เสียใจคำเพชร
ปันตะเอ้ย
นี่ไปต่ออยู่อ่าสระขนาดในสระได้นี่
เออมันมีหมดแล้ว
เออขนาดสะ
มองมองแรงของมันได้เนาะ
เออ เหมาะเอ้ย
โอ้
วันนี้ก็ดังแรกเลย
อันนี้ทำบะเบิดยับตัวไหนเลยนะ
ก็
เนี่ย
เออทำไมมันตายขนาดนี้พี่บ่าวเจ้าเอาขึ้นจากบกนานนะนี่ดูทรงแล้วนี่
เออ จะกลอกเนาะ
อ่า
ไม่จันมั้ง
ยามจันยามหนูก็จะกลับมาถึงบ้าน
เน่าพอดี
เน่าแล้ว
<laughs>
ยามกบอีกโอ้
อย่างครบอีกหลายอย่างหลายแนวกินทุกอย่าง
ย กว่าจะมาถึงกว่าจะได้เอาออก
เออเอาอะไรเอาให้หมด
สามสี่ชั่วโมง ไม่ใช่ตั้งแต่ตีห้าบอกตอนนี้เก้าโมงแล้ว
อะไรที่ขวางหน้าเอาให้หมด ทั้งกุ้งทั้งกบ ทั้งปลา
เป็นซี่เป็นซี่
ไปสิ
มาดู
มาให้หกมาให้เนาะ
เฮ้ยตัวนี้คืออยู่ไหนเนี่ย
อาทุกมาเกิดเหรอ
โอ้ เออคือคืออยู่นี่
ดึงจะเด้อดึงจะบุจกกบก็หืบเด้อ
เนาะแต่สมอง
อ่ามือดึงจะไหน
แต่จะทำกับยายเหรอบึกนัง
คืออยู่จ้าเอ
กระดัง
เลิศเลิศเมื่อเด้อ
รถโทรเหรอไปไปถูกอ่ะ
เลิศเมื่อเด้อ
แบบ
ไปที่ไหน
นี่คืออยู่แน่เนี่ย
ไปที่
ไป
แต่นี่พวกเกี้ยนะ เนาะ
ข้าวนาปรังบ่
เจอหนักดังลงไปเรื่อยๆกู
เออ
ไปซี่ครับไปซี่พูดเลยก็ยังโว้ไป
มือหางเว้ย
มึน
กิโลกรัมละเจ็ดบาทสามสิบสามสตางค์อยู่
มวนละแปด
ฮะ
สิบสี่บาท
เออ
แล้วก็รูปแปดสิบหกแปดสิบเจ็ด
ถ้า
เออ
กิโลกิโลกรัมเท่าไหร่นะ
ดัง
เจ็ดบาท
กิโลละเจ็ดบาท
เจ็ดบาทมีสตางค์อีก
อืม
สามสิบสามสตางค์เมื่อวานนี่แหละแต่ไม่จะได้เลย
กิโลละเจ็ดบาท
อืม
มันนี่ผมไม่ดัง
สามสิบสามสตางค์
วันนี้น่าจะลดลงมาจักหน่อยแล้ว
วันนี้ก็น่าจะหกบาทเก้าสิบ
อ่าวันนี้นาปรังกิโลละหกบาท
เขาได้ก็ขายบ่ได้ขายเฮาเนาะ
อืม อืม
บ่ได้ขายเฮาขายข้าวโพน
เซนละเป็นร้อยแปดสิบแปดสิบบาทเมื่อวาน
เออ
จะได้ก็อาจจะน่าจะเออเซนละเป็นร้อย
ตันตัน
เซนเซนแล้วเราเซนอะไรเราเซนเซนในจำนวนไทย
ถนนเราท่าน พี่ชายพี่บ่าวก็มีลูกมีหลานกันหมดแล้วเหลือพี่บ่าวยังไม่มีเมีย
เออ
แล้วพูดเหรอไม่รู้ว่า
จะเอาไปทำไมเมีย
เท่าคาโคกเลยเบิ่งส่งแล้ว
มันยุ่งยากไม่ต้องเอาเมีย
เออ อาหารเงินไว้เยอะๆนะลูกหลานจะได้ดู
เออเออก็ได้หาเงิน
โอ้
เยอะ
น่าจะอารมณ์เดียว
ตะดงมืออะไรเลย
ๆเอาไปเลี้ยง
ฮะ
ตะดงมือ
ที่ตาวัดได้
อาทิตย์นี้เหรอ
อย่างไร เอาวันนคำนะ
เออเออ แบบเออตีมงสำนักทรงตาริกีตาเร็ว
เราเรือ นี่ไหน
เออ
บินเลขไป
พลังกระดูก
กำลังอะไรกัน
อืม
ไม่ดัง
เดี๋ยวมุโซกินนะ
จังว่ากำลังรวมกันแล้ว
ไข่ หลัง อายาอยู่
ไม่เออไม่นะเขาไอ้แก๊ป
เพิ่งพี่บ่าวเอ้ย อีกยาว
ไปเรื่อยๆเนาะ
เออตะ ตะเตาประสบหน่อยดิ
โอ
แล้วเตา
แต่เรามี
้
อะไร
ที่อันมีที่เสียรวมกัน
นี่นี่นี่
ก็เบิร์น
นี่นี่
ไม่ได้เมื่อเลยจะเลยตาตอนนี้เลยเหรอ
อืมเน่าคา
เอาไปแหละอย่างเนาะ
มันหน้าไว้
เน่าคากระป๋องแล้ว
เออจะเลยกูยีตะไคร้กรอกอะไร
เออ อันเนอะจากฟันปันนั้นไปอีโตวักอันไปตามไปกุจีตัวยิว
เออดอก
อื
มันนางเยอะคิดว่ากะเลียกมันนางเยอะ
ม
เออลึกดอก
อันนะ แต่จังมัน
ช่างมันดีกว่าไม่หา
ทางมัน
ดีกว่าไม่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 ได้กิน
เสลอมันก็บ่ตายค่ะ
เออ
มักเกิดเหรอ
กินบ่ได้อีกก็เฮอมันตายก่อน
โอ้ เอา
เป็นๆไม่มีดอกเอออย่าว่าบ่บ่มีได้เนาะกุ้งเนี่ยแค่บ่เป็นตัวเป็นเนี่ยบ่กินเด้
มีอยู่ เออมีอยู่นิดหน่อย
ต้องเอฟซนี่จะได้หากินได้กินในกุ้งมันสุกมันบ่แซ่บ
มีอยู่นิดหน่อย
อืม
โอ้ว่าจะสอบถามว่าใส่ที่ไหนวะ
<laughs> บ่จักว่ามันมีอะไร
บ่ได้ทำ
ไม่ได้เรื่องเลย
เอ๊ะ
นึกว่าที่อ่างได้แล้ววะ
อ่าง
พี่บ่าวใส่ทุกวันเดี๋ยวมันได้แน่ๆเลยอยู่อ่างนี่
บ่ได้
ก็เลย
มือเจ้าสะแล้วมันเหี่ยวเหี่ยวน่ะนะ
เออถ้าถ้าอยู่สระก็สองสามทีก็หมดแล้วสระ
เออ
อืม
เอออ่างแค่แค่แนมันใหญ่
มันสะมัน กว้างเนาะ
เป็นที่เป็ด
นี่ไปสะ
เออ
เป็นหนัง
ไปซัง
เดี๋ยวอ่างมันน้ำมันเป็นที่เป็ด้แล้ว
โอ น้ำอ่างบัด ไม่เคยแห้งก็แห้ง
อืม
ดูอ่างเลยประมาณนี้
เออ เดี๋ยวปีหน้าพากันเปิดเล่นอีก
นี่
<laughs> เปิดเปิดเล่นน้ำ
เปิด เปิดรถหญ้าเนาะ
เปิดเล่นนะ
เออเปิด
เปิดรถหญ้า
เปิดรถหญ้า
เออ
อืม
เออฮดหันหญ้าให้งัวกินด้วยเลยนี่
อืม
สมน้ำหน้าเขา
บัดเล่เลยอึดขนาดเลยโอ้
เอ้
โอ้วะเนาะ
ย
เกือบตาย
บัตรบัตรสุดท้ายบัตรข้าวไม่สุกได้เกี่ยวให้ควายกินบัดนี้
เอาไปเลยไป เกือบไม่รอดเกือบไม่รอด
โอ้ย
คุมไม่ได้ไม่ได้ลึกนะ
เออ
เออไอ้เวียของไม่เออ
นี่ละเบอเขาว่าเห็น
ไม่รอดไหมเนาะ
เห็นเขาขุดลอกอ่างแล้วคิดคิดว่าน้ำมันหลาย
น้ำเยอะไปเนาะ
เออแต่มันพอแต่ละ
ใส่เต็มที่
เปิด
แต่ละปี
เออ
เปิดหดยาแน่
มันพอเนาะ
เปิดหดหญ้าในในในทุ่งนาแน่เพื่อให้งัวกิน
เออ
อืม
ก็มี
มีมีมี
ปันกัน
เออ
งัวกับคน
มันก็เว้ายากเพราะว่าบางคนเขาเอ้าสิทธิ์สิทธิ์ของเรา
เวลาน้ำแห้งคือเดี๋ยวนี้เขาสุกสมน้ำ
อืม
เออสิทธิ์ของใครของมันอย่างนี้นะ
หน้า
บัดน้ำหมดแล้วก็เอาแล้วสูบแล้วบัดนี้
เออ
เดือดร้อน
สูบจนหมดแล้วสิ
ซุปก็บ่มีน้ำซุปอะไร
สูบจนบ่มีหัดกุ้งเลยบัดนี้ <laughs> สูบจนบ่มีหัดกุ้งเลยบัดนี้
เดือดร้อนก็เดือดร้อนเดือดร้อนบัดบ่มีอ่ะ
มีหัดกุ้งเลยบัดนี้
เออ
กุ้งตายดับแนวหมด โอ้ เอาปีหน้าเอาไหม
เออ
อืมทำบ่เศร้าได้
เออ
ทำไปจนมันตายได้
เออ
รู้สึกไปเจียเนี่ยคือไม่ไปเอมเอม คือไม่แซ่บแซ่บ
อ่านี่พี่บ่าวนะท่านโอ้มันสิพ่อได้เศร้าบาทอยู่บัดนี้
เช้านะ
โอ้น่าน่าสิบ่ถึงเศร้าบาทดูจากสถานการณ์แล้ว
ได้ตำกินเช้านี่ก็เละนะ
เบิ่งน่ะนี่ เวลามันเป็นกระป๋อง
เออ กระป๋องละนิดกระป๋องละหน่อย
เออ
ก็แต่บางกระป๋องมันก็เยอะอยู่
จักเอากระป๋องหมดบริษัทกระป๋องเอาโคกหันเลย
เออ
เขาบองโคกันเนาะ
<laughs> มันได้เออ
เออ
มันได้ หมดบริษัทไหม
นี่ฮะ
ไปตายอยู่ไหน
เป็นอะไรล่ะคนกรุงเทพนี่สวัสดีครับโอ้ คนกรุงเทพนี่ คนกรุงเทพนอนไหนล่ะในคนกรุงเทพนี่ เอ้านี่ไม่ใช่บ่
กลางวัน
โอ้มีคนจองแล้วไม่ได้แล้ว
จองไม่ได้แล้ว
ไม่ไม่กลางวันแล้วนอนอยู่นี่มันฮ้อนจะอยู่ไม่ได้
จอง บ่
เออ
<coughs> กลางคืนนอนทน
กลับกลับวันนี้บอกคนกรุงเทพนี่นะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ว่าอื่นว่าอื่น
โอ้หยุดยาวเลยเนาะ
เออ
ยาวเลย
ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง
โอ้
ปีละครั้ง
ใครอยู่ได้หยุดหลายมืออยู่
แล้วแต่แล้วแต่แล้วต้องใจ
หยุดเอง
เออ
ต้องหัน
อ๋อนะตัวพี่นะโอ้นะ
นี่เขาต้องกลับไปทำงานกันหมดแล้วได้คนกรุงเทพส่วนใหญ่ในเวลานี้นี่
เรื่องเหรอ อะไรนะ โอเคต้อง
แล้วแต่รม
ทำไมไม่
แล้วแต่อารมณ์
โอ้
ไปหาดอกกระเจียวอ่ะ
ดอกกระเจียวอย่าไปหวังปีนี้นะ
ไปมามาออก
โอ้ยอย่าว่าแต่ดอกมันเลย
โอ้เจ้าขายมาหัน มัดเอากำละสิบบาทมาหันอยู่โรงเรียนตะเตะ
เจ็ด
โอ
เกี่ยงกว่า
้
เออ ดอกกระเจียว
มีนะดอกกี่ไปสกีเลยต้องเรียวเบลียต้องเรียวมี
โอ้
โอ้กี่ไปตั้ง้อากีนั่นบ่บุญบ่มี
โอ โอ้ไม่กล้าไป
จะเรียวเนี่ยกูเอิดกี่โอ้ก็ไปพอมี
อื มมาได้กินแน่นอน
อีแต่มรนึบอะไรกี่บุญ
อ๋อ
<laughs>
โอ้อัลลอฮ์ตะกี้อ่ะ
อ่า
เออ กิเตกันนอแห้งแรง
มาขึ้นเจียอีกอ๋อแล้วมีกัน
มาดังใครมาดัง
มานั่งก็เฮิมน้อยจ้อยพอบุบปกรุมุดตะเรียวกี่
อืม
แต่คนดี
เนาะ
ญาญากูนะมุดนอนก็นอนเนอะตะเขิน
ใช่
อืม
นอนก็นอนแล้วก็มามุดตุบ่ นมักจ้อยญากูกี่ มักจ้อนมักจ้อยลนจ้อพลัก
แล้วไปตะตะกระโดดอย่างนั้นตะกุฏิหรืออะไร
ตะสตอสลา
ตาตราตะตามเรื่องเขาสปุย
อืมดาวุน
ตาร่วมกับร่วมพลังกับใคร
โบยจะมา
รวมกับ เอฟ ซี
จะมา
หาอาวุธตะหลอกอันเรง
เอาส่วนไปเอ๊ะ
เอาไปแล้วดูเลยทำไม
ฮะอัน
ประเด็นสม
ตะเตาประสบอามีนให้ตะบืนใด
อ่ะ
ตะละกวยมีเกริงได้ตะใด
อ่า
หักว่าตะเนื้อตังบืนกว่าก็จังกว่ายวงนะ
ฮะ
กว่านั้นเลย
เอาเมื่อเมื่อไปปะตะมีไผ
แค่ตัวช่วยบื้นไหมน่ะช่วย
กว่าปันผู้ช่วยประ
เออเออเออ
อดึงตะ
มีงบแล้วมาจากนั้น
น่าจะใกล้เซนละ
นะ เอา
เออกำลังรวบรวมอีเตอร์เซนอยู่เอิดอีกเอิดอีกบาหมื่น
เอาเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
งบประมาณที่ต่ำลง
งบประมาณประมาณเกือบสองแสนโดยประมาณ
เออเออเอาหาไปเรื่อยๆเนาะ
เออหาไปเรื่อย
เวเมนเวเมนเลย
คนใจบุญเอาตะเมน
ๆบ่บ่เบิ่นดอกเมนเบิ่นมักเต้ากันแหละเฉพาะค่าแรงสี่หมื่น
เออ
เออซื้อเฉพาะอิฐบล็อกทนไฟนะห้าหมื่นห้า โอ้เครื่องต้องจ้างเปลี่ยนนิ้วอีกอะไรเครียดรายการนั่นดินะอย่างนี้นะ
เออไม่อยู่เกือบแสนแล้วสิ
บอก เออสบานนิ้วในก็เซนอยู่
เออ
มาตันตะนิ้วกันเนาะ
ค่าเร่งก็บล็อกปูนเป็นเฮีย
เออ
เออเอาคนทำไปเรื่อยๆนู่นนะ
ทำไปเรื่อยๆเออเอา
อืม เรา อาชีพของเราเป็นแบบนี้เราไปเรื่อยๆก็เมื่อ
เออขอให้สำเร็จ
นานานาของ
เฮ็ด
เออ
ก็เมื่อสมยายเฮ็ดนานี่แหละ
เรานาของเรา นาของเราแหละ
ทำไปเรื่อยๆเนาะมันก็สำเร็จไปเอง
เออ นาปีนาปลังนาปีนาปลังแบบนี้แหละ
อืม
อืม
จนมันตายป่ะ
เอาอยู่ได้
อืม ปีบไรฮะน่ะ
ได้ลายอยู่ในในหันไหนอย่าลายลายไหน
เออ มันใส่น้ำเนาะ
ยังไม่หมดนะคะ
เออน้ำหลาย
โอ้ได้ สามสิบอยู่
เออเออว่าไม่ได้สาวสามสิบเลยได้ไม่ได้รักสาวได้สามสิบแล้ว
เออ เออ สามสิบแล้ว เลยซาวแล้ว
เออเลยแล้ว
โอ้ มันก็มีชีวิตอยู่บางตัว
เออ
เออ
ทนขนาดละกี่อะ
อืม
ยังนาเลยฮะน่ะ
เออ เอาพอได้ก้อยดอก
อืม
กุ้งเต้นได้อยู่
หายากปีนี้กุ้งหายาก
เออโอ้ยปีนี้เนี่ยใครได้กินกุ้งนี่สุดยอดแล้ว
เออ
เนาะ
เออเพราะว่าแน่นอนของของค่อยนี่ห้าสิบกว่าโตพันได
เอาแบบ
มุ่งนะ
เอาแบบตาทำไมตะกี้บุญเหรอ
ปกติมุ่งหาห้าสิบนี่แต่ละมือต้องได้แล้วได้สามร้อยกว่าบาท
มื้อนี้ดิ
ได้หกสิบ
ว้า
เสมอหกสิบบาท
พอพอพอ
สี่สิบ
ลดแล้วลดลดแล้วว่ะ
โอ้ยเบรกกับเรือเวียดอีกกว่าชีบืนประหกสิบ
เออดึกดอก
ตัวจะไปสมัคร
ไปเราก็จะไปลุยงานของท่านไปดูกุ้งของพี่บ่าว ไปต่อกุ้งมาได้อยู่ประมาณสามสิบบาท เออเอาฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ